สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ เลิกงานนะครับพี่น้องฝนตกค่ำมื้อนี้บ่มีแนวกินพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาหมกปลาแดกนะครับหมกปลาแดกพี่น้อง สิพาพี่น้องหมกปลาแดกกิน แซ่บให้ขาดดิพี่น้อง นี่ครับเฮา ปลาแดกก็สิเขาเจ้าปรุงมาแล้วนะครับเฮาบ่ต้องใส่หยังเพิ่มแต่ว่าก็สิมี บักพริกใส่ไปอีกพี่น้องเห็นบ่ ใส่บักพริก ใส่ <coughs> กระเทียมด้วยพี่น้องเห็นบ่กระเทียมนะครับ ว่างไป ใส่กระเทียมไปน้ำ ที่ได้แบบ มีรสชาติ ของเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไอ้ส่วนนี้ใบมะกรูดนะพี่น้อง เฮา ฉีกใส่ไปเลยพี่น้อง นะครับฉีกใส่ไปเลยจะได้หอมครับ เอาก้านออกด้วยครับพี่น้องเห็นบ่ เอาก้านออกสิครับเอาก้านออก ไว้ใส่ ความหอมความแซ่บบาดนี้พี่น้อง ปลาแดก ของแซ่บบ้านเฮา กินกับข้าวเหนียวพี่น้องบัดนี้แซ่บครับ แต่ว่าแม่บ้านบ่ได้ซื้อมามื้อนี้ใส่ข้าวเจ้า ถ้าบ่หนำใจใส่ลูกๆไปอีกพี่น้อง อันนี้แล้วแต่พี่น้องใส่เด้อครับ แล้วแต่พี่น้องที่ มักอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตะไคร้ที่ผมสับแล้วนะครับ ก็สิเอามาแทรกน้ำมือเข้าไป นะครับ แทรกเข้าไปเพื่อจะได้ มีความหอมนะครับ ก็ได้หน้าตา ของไอ้หมกปลาแดกประมาณนี้นะครับ บาดนี้สิได้ห่อครับพี่น้องบาดนี้ <coughs> ห่อก็สิไปข้างเตาแล้วพี่น้อง ห่อนะครับห่อก็สิ ประมาณนี้ ชึบ หมกกินพี่น้อง กินง่ายๆพี่น้องบ่ต้องอิหยังมากมายนะครับสำหรับผมนี่ มักแบบ บ้านเฮาเลยนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเห็นบ่ <coughs> มานี่เฮาก็สิ ใส่เน็บบาดนี้ คัดไว้ครับ บ่ต้องคัดดีหรอกพี่น้องเดี๋ยวสิได้แกะออกอีกอยู่ เหน็บไว้บ่ให้มันใบตองประมาณนี้สินะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไป ข้างเตานะครับเป็นเตาแก๊สพี่น้องหมกข้าวเดียวก็สุกแล้วครับรอติดตามนะครับ พี่น้องมาย่างกัน มาหมกกันเลยครับแต่ว่าเป็นเตาแก๊สนี่พี่น้องนะครับ ใส่ไฟอ่อนๆพี่น้อง นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับข้างไว้จะข้าว นะครับข้างไว้จะข้าว แล้วใส่ไฟอ่อนๆหน่อย มันดังไว้ดอกพี่น้องเพราะว่าฝนตกนะครับ เอาพอให้มันสุกก็พอนะครับพอได้จำ ฝนตกดีตาหน่ายพี่น้องช่วงนี้นะครับ บรรยากาศฝนตก เบิ่งทางนอกนะพี่น้อง เห็นบ่ ฝนตก ฝนตกรินครับ สุกแล้วพี่น้องบัดนี้นะครับ พอแล้ว ย่างสุกหลาย มันบ่แซ่บ เอาไปเขยให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะออกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด มันเป็นหน้าตาจั่งใด หมกปลาแดก พี่น้องเคยกินบ่ หมกปลาแดกแบบบ้านเฮานะครับ แต่มันฮ้อนมันจะนายพี่น้อง อู้ หอม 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 อายห่วยๆ อายห่วยๆ นี่ เบิ่งสีสันพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ นี่ละ นี่ละหมกปลาแดก ปิดแก๊สซะก่อน ลืมปิดแก๊ส นี่ไหม้ขนแขนเจ้าของพี่น้อง มึงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือหมกปลาแดก ให้พี่น้องเบิ่งเลย อายออกห่วยๆ ครับ หอมห่วยๆ พี่น้อง แต่แซ่บคัก มาเด้อครับ กินหมกปลาแดกนำกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง